วันนี้ผมก็จะมีชุดโปรโมชั่นอีกหนึ่งชุดสำหรับชุดนี้นะครับเป็นชื่อชุด
ปักจิตปักใจหักจนเมามัวเกิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน
สวัสดีครับชาวเครื่องเสียงทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่างฟองร้าน Hippo Audio เอาท์เล็ทวันนี้ผมก็จะมีชุดโปรโมชั่นอีกหนึ่งชุดสำหรับชุดนี้นะครับเป็นชื่อชุดปาร์ตี้แดนซ์นะครับประกอบด้วย Power Mix 1 เครื่องก็จะเป็นของ my NPE เป็นรุ่น GT 850 นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีช่องไมค์มาให้ทั้งหมด 8 ช่อง อีก 2 ช่องก็จะเป็นสเตอริโอช่องที่ 9 กับช่องที่ 10 สามารถเล่น Bluetooth USB ได้ในเซตนี้สำหรับตู้ซับเบส 15 นิ้ว เป็นตู้หน้าเปิดตัวนี้ก็ 400 วัตต์ตะแกรงปั๊มนะครับข้างหน้าข้างในมีฟิลเตอร์ ก็จะมีลำโพงเป็นของ NPE นะครับเป็นขนาด 12 นิ้วกำลังวัตต์รุ่นนี้ก็อยู่ที่ 400 วัตต์เป็นรุ่น 3712 นะครับตัวนี้ชุดนี้ก็คือพร้อมลั่นพร้อมดังอ่ะคราวนี้ไปทดสอบฟังเสียงกันนะครับ
ลงหางางอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจหักจนเมามัวเกิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทันสวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อจำจัน ส่งสายตามา อย่าเข้าไปหาอย่า
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเซตปาร์ตี้แดนซ์นะครับจัดจำหน่ายในราคาเพียง 18,900 บาทนะครับเอาใจสายปาร์ตี้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาทดสอบฟังเสียงได้นะครับทางร้านยินดีนะครับทดสอบให้ฟังทุกชุดมีหลายเซตมากสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ